ครับ
ระวังมันตกตรงนี้นะ
วันนี้ จะพาไปดูบ้านร้างนะครับ
บ้านร้างกี่หลัง
บ้านร้างสองหลังครับ
อยู่ในบริเวณ
หมู่บ้านลุงอรุณ
เราจะไปดูอะไร
กำลั งขับรถไปนะครับ ถึงแล้ว เอาไปยังเขาพยานไม่จอดรถอยู่นี่ เขาพยาน
ถึงยังน้องไอคิว
ถึงแล้วครับนี่ป่ารกๆครับ จะพาลงไปนะครับ ไปอีกมีทางเขาอยู่ เคยมาแล้ว นี่นะครับทางเข้า ประเด็ด ปิดรถ ปิดรถ เอาปิดรถ
พี่คิวจะลงไป
นี่นะครับบ้านร้าง หมา บ้านร้างนะครับ สาธุลูกหลานขอเขาเลยนะครับ
ไม่ต้องเดินเข้าไปนะลูก แค่นั้นพอไม่ต้องเดิน
วังเวงนะครับ แค่ภาพก็วังเวงแล้ว จบแค่นี้นะครับคลิปไปนะครับ หลังที่น่ากลัวที่สุด
ทางเข้ามันตรงไหนน้องไอคิว
โอ้ย
นี่ทางเข้าเดี๋ยวพาอ้อมไปดูอีกฝั่ง
เดี๋ยวพาอ้อมไปดูนะครับ นี่ทางเข้า เดี๋ยวแล้วของแท้แล้ว หกปลาหกปลาหก ปลาหกปลาหก ไม่คนอยู่แล้วบ่ อันนี้แหงลางค่ะอันนี้แหงลางค่ะ นี่นะครับหลังมีสามหลังนะครับนี่ครับ
เดี๋ยวพาเลี้ยวไปดูด้านหน้าแต่เราไม่ลงนะครับเพราะซอยนี้หมากับงูเยอะมาก
หมากับงูเยอะมากครับ นี่ แค่ภาพก็วังเวงก็ครับ โอ้ไม่มาแล้วแท้ มีหลังต่อไปบ่เพจ เป็นหลังต่อไปบ่
เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆครับ
หลัง
นี่หลังนี้ใช่หรือเปล่าข้างหน้า นี่เป็นด้านหลังของหลังแรกเรานะครับเห็นไหมด้านหลังมัน นี่ครับ มีตรงประตูอีกนะครับ หลังข้างหน้า
หลังข้างหน้าพาไปเนี่ย
แต่ไม่กล้าเข้าไปนะครับ
ทำไม
มันวังเวงครับ
นี่ครับหลังนี้นะ หลังนี้มีอยู่ ตรงไปอีกมันยังมีหลังอีกอยู่ประเทศ นี่หลังนี้หลังนี้แห่งรักไม่ค่ะ
มีไงเขาสร้างใหม่หลังนี้ หลังนี้ประกาศขายนะครับ เห็นไหมเนี่ยบ้านร้างประกาศขายมีคนอยู่ไหม
นี่ครับบ้านร้าง ที่ หลังนี้แห่งน่ากลัวที่สุดแล้วหลังนี้มันมีคนอยู่ ไปอีกนี่อยู่ประเทศ นี่นะครับ กำลังต่อไป และที่นี้ นี่ ที่ดินร้าง
หมดหรือยังน้องไอคิวจะกลับแล้ว
หมดแล้วครับ หมดแล้วครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ